สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ พบกันวันนี้ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งทุ่มเศษๆนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับเราได้ทำคลิปเรื่องว่ามีอสมหลายรายแล้วที่ทิ้งเงิน สองหมื่น ไปเฉยๆนะครับเพราะว่าในรายที่มีประกันโควิดนะครับ แล้ว แล้วทำช้าคือไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ช้า ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ช้าทีนี้ไม่มีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มาประกอบกับการขอเคลมประกัน พอรักษาโควิดตัวเองหายแล้วจะไปเคลมประกันปรากฏว่า ประกันไม่จ่ายเพราะว่า ช่วงหลังนี่ประกันโควิดมีบางบริษัทนะหรือว่าทุกบริษัทนะเราไม่ทราบข้อมูล ทุกบริษัทต้องให้เอาผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะ หรือเปล่านะครับ แต่ก่อนหน้านี้นี่ใช้ผลตรวจ เอ ที เค อย่างเดียวก็ ก็จ่าย เจอจ่ายจบ เมื่อก่อนนี่ประกันว่าอย่างนั้น นะครับถ้าเจอเชื้อโควิดจ่ายจบเลย แต่ช่วงหลังนี่บริษัทประกันแทบจะจ่ายไม่ไหวเพราะว่ามีคนติดเชื้อมาก รู้สึกจะมีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์ให้ใช้ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งต้องตรวจจากโรงพยาบาลด้วยก็ทำให้พี่น้องอสมหลายท่านนี่ เป็นโควิดแล้วรักษาตัวเองหายแล้วทีนี้ มีส่วนประกอบเอกสารประกอบไม่เพียงพอที่จะเบิกเคลมประกันก็ไม่ได้เงินไป สองหมื่น ก็ทิ้งเงิน สองหมื่น ไปหลายรายอสมที่ติดติดโควิดนะครับ ประกัน ต่อมาก็ในคลิปดังกล่าวก็มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาถามเยอะแยะมากมายในประเด็นต่างๆ ก็เช่น มีพี่น้องอสมถามมาว่าเอาเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีประกันโควิดไหมอ่ะอันนี้เราจะตอบนะครับวันนี้ช่องตองวันผมจะตอบ แล้วก็มีอสมหลายท่านว่า คอมเมนต์มาถามว่าเอามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อประกันให้จริงหรืออสมนะครับอันนี้ก็จะตอบ แล้วก็มีอสมบางท่านคอมเมนต์มาถามว่า เคลมที่ไหน ก็ สามประเด็นนะครับ จะรู้ได้ยังไงมีประกันโควิดอันที่หนึ่งอันที่สองมีคนซื้อประกันให้อสมจริงหรือเปล่า อันที่สามเคลมที่ไหน สามคำถามครับฟังคำตอบที่หนึ่งครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีประกันโควิดไหม ก็ไม่ยากครับดู ดูอย่างนี้ หนึ่ง ตัวอสมเองได้ซื้อประกันเองไหม นะครับ ถ้าไม่ซื้อประกันเองไม่ได้จ่ายค่าประกันเองไม่ได้รับกรมธรรม์ประกันโควิดจากบริษัทประกันต่างๆนี่ อันที่หนึ่งเนี่ยไม่มีนะเราไม่ได้ซื้อเองเนี่ยไม่มีแน่นอนประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองต้องไปดูว่าในจังหวัดที่เราอยู่นั้น มีผู้ใหญ่ใจดี ผู้มีฐานะทางการเงินดี อาจจะเป็นอดีตนักการเมืองหรือเป็นนักการเมืองปัจจุบันนี้ก็ได้อาจจะเป็นนายก อบจ.ทำนองนี้นะครับหรืออาจจะเป็นผู้สสทำนองนี้ให้ทีมงาน ซื้อประกันให้กับพี่น้องอสมแล้วเอามาแจกจ่ายกรมธรรม์ให้ทำนองนี้ แบบนั้นมี นะ เอาแล้วแบบนั้นมีแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามี ก็แน่นอนครับถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเขาซื้อประกันให้เขาก็จะมามอบกรมธรรม์ให้กับพี่น้องอสมโดยการ มอบผ่านมายังเจ้าหน้าที่รพสตหรือบางบางจังหวัด ทีมงานของผู้ใจดีเหล่านี้ที่กล่าวมาถึงเหล่านี้นี่อดีตสสบ้างผู้สมัครสสปัจจุบันผู้เป็นสสปัจจุบันนายกอบจปัจจุบันทำนองนี้หรือคนอื่นก็แล้วแต่ที่ที่เป็นผู้มี ฐานะดี เขาเขาซื้อประกันให้ ก่อนที่เขาจะซื้อประกันให้พี่น้องอสมรู้แน่นอนเพราะว่าเขาจะขอข้อมูลรายชื่ออสมวันเดือนปีเกิดอะไรก็แล้วแต่เลขสิบสามหลัก ข้อมูลเรียกว่า ได้ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนให้เขาเลยแหละนะครับ ที่ไหนมีจะเป็นอย่างนั้นจำได้ไหมครับเมื่อหลายเดือนก่อนนนเขาไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเพิ่งซื้อให้เรานะ หลายเดือนหลายเดือนมาแล้วจนกรมธรรม์จะหมดอายุแล้ว คุ้มครองเนี่ยทุกวันนี้ คือที่ไหนจะมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นี่เขาจะขอข้อมูลจากคุณหมอรพสตของเรา โดย ขอรายชื่อมาว่ามีอสมกี่รายแต่ละรายชื่ออะไรนางสาวนายนางอะไรนามสกุลอะไร วันเดือนปีเกิดเลขประชาชนสิบสามหลักอะไรทำนองนี้ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เอาครบถ้วนเลยเสร็จแล้วก็ขอถ่ายขอให้ทางเจ้าหน้าที่รพสตนี่ถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของอสมให้เลย ก็ส่งไปให้กับผู้ใหญ่ใจดีเหล่านั้นนะครับ เสร็จแล้วพอเขาทำกรมธรรม์ประกันชีวิต กรมธรรม์ประกันโควิดให้กับพี่น้องอสม เมื่อได้กรมธรรม์มาแล้ว อาจจะเป็นบัตรเล็กๆก็ได้กรมธรรม์นั้นนะนะครับหรืออาจจะเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆก็แล้วแต่แล้วแต่บริษัทที่เขาซื้อมา เขาก็จะมามอบพอเวลามอบเนี่ยก็จะนัดหมายทางเจ้าหน้าที่รพสต เจ้าหน้าที่รพสตก็จะเรียกพี่น้องอสมเนี่ยมารับ ทีละรายทีละรายหรือส่งตัวแทนมารับแล้วไปแจกจ่ายกัน นี่แบบนี้มีนะ แบบนั้นมีทีนี้ถามว่ากรมธรรม์ประกันโควิดรุ่นนั้นใกล้จะหมด ใกล้จะหมดอายุหรือยัง มีบางแห่งจะหมดแล้วนะมีบางแห่งสิ้นเดือนเมษายนนี่จะหมด มีบางแห่งที่ซื้อช้ากว่านั้นซื้อประกันช้ากว่านั้นก็จะหมดสิ้นเดือนมิถุนาประมาณนี้ ก็ขึ้น คือเขาน่าจะซื้อให้ครั้งเดียวเนี่ยแหละครับคิดว่าเพราะว่าอสมก็ไม่ใช่น้อยในแต่ละพื้นที่เยอะอยู่ เขาซื้อให้ครั้งนั้นก็รู้สึกจะหลายบาทอยู่ ก็ในขณะที่เขาซื้อนั้นนะเป็นช่วงเดือน หลายเดือนมาแล้วนะ ช่วงนั้นพี่น้องอสมยังไม่ค่อยติดโควิดกันนะโควิดมันยังไม่ระบาดมากเหมือนทุกวันนี้ นะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยระบาดมากจริงๆเลยติดไวติดง่าย สรุป ใครที่ มีทีมงานจากผู้ใจดีแล้วเขามาประชุมอสมแล้วนำกรมธรรม์มาแจกจ่ายให้นั่นละมีนะครับนั่นละมี ส่วนจังหวัดไหน พื้นที่ไหน ไม่ได้มีผู้ใจดีได้นำกรมธรรม์มาแจกมาจ่ายให้อันนั้นไม่มีนะครับ และ ซื้อเองก็ไม่ได้ซื้อแน่นอนไม่มีนะครับ ซึ่งแต่ละจังหวัด ก็ไม่เหมือนกัน บางจังหวัด อาจจะ มีไม่ทั่วถึงด้วยนะ เช่นเขตเขตเลือกตั้งนี้เอาพูดกันตรงไปตรงมาก็นักการเมืองล่ะส่วนใหญ่เป็นคนซื้อมาให้นะ นักการเมืองที่ เขาหวังว่าพี่น้องอสมนี่จะทำความดีกับพี่น้องอสมพอมีการเลือกตั้งครั้งหน้าคิดว่าพี่น้องอสมจะกาคะแนนให้ก็ว่ากันไปนะ มันก็จะมีว่าบางจังหวัดเนี่ยจังหวัดใหญ่หน่อยเขตเลือกตั้งบางเขตเลือกตั้งไม่มีใครไปซื้อให้อสมเลยนักการเมืองกลุ่มนั้นไม่ได้ซื้อให้ทำนองนี้บางเขตเลือกตั้งเนี่ยมีทำนองนี้นะครับ ก็คนที่ซื้อก็คนที่จะลงการเมืองข้างหน้าเนี่ยมาซื้อให้ทำนองนี้ อ้าวพูดกันตรงไปตรงมาแบบนี้แหละครับ บางจังหวัดก็มีบางเขตเลือกตั้งบางเขตเลือกตั้งไม่มีทำนองนี้นะครับ บางจังหวัดอาจไม่มีเลยไม่มีใครซื้อให้อสมเลยก็เป็นเรื่องปกตินะครับบางจังหวัดมีทั้งจังหวัดเลยมีคน มีทุกเขตเลือกตั้ง มีผู้ใจดีหรือผู้ที่จะเล่นการเมืองอนาคต หรือผู้ที่เป็นนักการเมืองอยู่ในปัจจุบันเนี่ยซื้อให้บางจังหวัดได้ทั้งจังหวัดเลยได้ได้มีกรมธรรม์โควิดทั้งจังหวัดนะครับ อ้าวรู้แล้วนะว่า จะรู้ได้ยังไงว่ามีหรือไม่มีนะครับถ้าเขามาแจกให้มีถ้าเขาไม่มาแจกให้ไม่มีแน่นอน นะยกเว้นเราซื้อเองนะครับใครซื้อเองก็มีใครไม่ซื้อเองก็ไม่มีส่วนใหญ่อสมคงไม่นึกออกว่าจะต้องซื้อประกันเองนะครับ เอารู้ได้ยังไงว่ามีหรือไม่มีนี่เป็นคำตอบแล้วนะครับ แล้วก็คำตอบข้อที่หนึ่งเนี่ยมันก็พ่วงไปตอบข้อสองในไปในตัวมีพี่น้องอสมถามมาว่ามีด้วยหรือในจังหวัดต่างๆเนี่ยมีผู้ใจดีมาซื้อประกันให้อสมจริงหรือเปล่า คำตอบก็เหมือนเมื่อกี้เลยครับมีครับ มี นะ แต่บางจังหวัดอาจไม่มีซึ่งมันไม่เหมือนกันประเทศไทยนี่มีหลายจังหวัดเจ็ดสิบกว่าจังหวัด เจ็ดสิบหก รวมกรุงเทพเป็นเจ็ดสิบเจ็ด บางจังหวัดมีบางจังหวัดไม่มีนะคนที่ซื้อให้นี่นะครับ แต่ว่า เราฟันธงและก็ ขอบอกด้วยความแม่นยำในข้อมูลว่า ถ้าถามว่ามีผู้ใจดีซื้อประกันให้อสมจริงหรือเปล่าจริงครับ แต่ถามว่าแต่ถ้า แต่ถ้ายืนยันว่ามีทุกจังหวัดไหมอันนั้นไม่ทราบ แต่จังหวัดของเรามีฮะ ของเราจังหวัดยโสธรครับมี แล้วก็ผู้ที่ซื้อให้ไม่ใช่ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสด้วยนะ อดีตเขาเป็นอดีตผู้สมัครสสนะ ของเราจังหวัดยโสธรนะช่องเราอยู่จังหวัดยโสธร นะครับ ขอกล่าวแค่นี้พอไม่อยากจะพาดพิงไปถึงผู้ซื้อกรมธรรม์ประกันให้เดี๋ยวมันจะเข้าข่ายหาเสียงให้เขาทำนองนี้ นะครับ ผู้ที่จะซื้อผู้ที่ซื้อประกันให้กับอสมนี่ คราวที่แล้วเนี่ยเขาลงสมัครเหมือนกันแต่เขาแพ้การเลือกตั้ง นะแพ้การเลือกตั้งคิดว่าคราวหน้าจะลงอีก เขาก็ทำความดีกับพี่น้องอสมไว้ซื้อประกันให้ กับพี่น้องอสมเฉพาะเขตเลือกตั้งนี้นะเขตเลือกตั้งอื่นในจังหวัดเดียวกันเราก็ไม่ทราบว่ามี นักการเมืองหรือมีผู้ใหญ่ใจดีไปซื้อให้หรือเปล่าแต่ในที่เราอยู่มีนะ ขอบอกว่าเป็นอดีตผู้สมัครสสแล้วแพ้การเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ตอนนี้เขาเริ่มหาเสียงไว้แล้วเขาก็ซื้อให้อสมกรมธรรม์รุ่นนี้จะหมดอายุลงใน สิ้นเดือนมิถุนายนนี่ ของ ของจังหวัดเรานะ ก็กล่าวได้แค่นี้อันนี้นี่เป็นการยกตัวอย่างว่ามีผู้ใจดีซื้อประกันให้อสมถามว่ามีหรือเปล่ามีครับมีแต่จังหวัดท่านจะมีหรือเปล่าเขตเลือกตั้งท่านจะมีหรือเปล่า ที่ท่านอสมอยู่นะจังหวัดของท่านภูมิลำเนาของท่านอยู่นั้นจะมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้หรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้ามีก็คงแจกไปนานแล้วนะครับถ้าไม่เห็นใครมาแจกให้ก็แสดงว่าไม่มีนะครับ เอาละครับทีนี้ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านถามอสมถามมาว่าอาจะไปเคลมที่ไหน เวลา กรณีเคลมเนี่ยถ้าเรามีประกัน จากเราซื้อเองก็ดี นะหรือเราไม่ได้ซื้อเองแต่มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ จะเคลมที่ไหนก็ต้องดูเบอร์โทรใน ในบัตรในกรมธรรม์ที่ได้รับแจกมานะครับ โทรถามมันจะมีเบอร์ผู้ประสานงาน เบอร์โทรของบริษัทประกันอยู่ในนั้นก็โทรตรวจสอบว่าจะติดต่อส่งเอกสารที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ตามนั้นนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดคุยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ย้ำว่าอสมก็ยังมีความเสี่ยงที่จะ ไม่ได้เงินจากประกันเพราะว่าตอนนี้ มีหลายบริษัทประกันที่หยุดกิจการไปเพราะว่าโดนโควิดเล่นงานเพราะว่า เขาขายประกัน ขายประกันให้กับประกันโควิดนี่แหละแต่ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดไปเคลมจำนวนมากพอเคลมจำนวนมากจนบริษัท จนบริษัทเรียกว่าขาดทุนย่อยยับเลยแบบว่าเยอะมากนะ ทีนี้ เงื่อนไขปัจจุบันเนี่ยต้องไปเช็คดูว่าพี่น้องอสมต้องเช็คดูว่าต้องโทรถามบริษัทตามกรมธรรม์ที่ โทรตามเบอร์เลยว่าถ้าสมมติว่าอสมติดโควิดเนี่ยต้องใช้ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่ต้องถามไว้ให้ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเขาใช้ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นี่ ถ้าเราตรวจ เอ ที เค ปรากฏว่าเป็นบวกเราต้องรีบเข้าโรงพยาบาล ไปขอรับบริการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตรวจโควิดแบบวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ กับโรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อ ให้มีใบรับรองแพทย์ให้มีผลตรวจยืนยันไว้เพื่อเคลมประกันต่อไปนะครับแต่ถ้าเราโทรถามบริษัทประกันแล้วว่าไม่จำเป็นต้องใช้ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ไม่เป็นไรเอาเฉพาะผลตรวจ เอ ที เค และ และประวัติการรักษาที่เรารักษากับโรงพยาบาล และมีใบรับรองแพทย์ก็น่าจะเพียงพอนะครับพวกนี้เพื่อ เพื่อระมัดระวังว่าจะไม่ทิ้งเงิน สองหมื่น นะครับถ้าเกิดเขาเอาผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แต่เราไม่มี เราจนรักษาประกันหายแล้วจะไปเคลมนี่ แต่ไม่มีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อันนั้นทิ้งเงิน สองหมื่น ไปเฉยๆนะครับก็หวังว่าพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านคงจะเข้าใจ ในสิ่งที่เราเป็นห่วงเป็นใยและนำมาเล่าสู่กันฟังครับ สำหรับคลิปนี้จะพบปะกับพี่น้องอสมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมีอะไรดีๆจะนำมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะสิ่งที่จะเป็นขวัญกำลังใจเป็นประโยชน์แก่พี่น้องอสมครับ ก็รักษาตัวเองให้ดีนะครับใครที่ยังไม่ติดโควิดรักษาให้ตัวป้องกันตัวเองให้ดีอย่าติด อย่าเป็นเลยดีกว่าโควิด สิบเก้า ครับ ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ